ไม่รอด เอาอีกเที่ยวหนึ่งเอาอีกเที่ยวหนึ่ง เออ วันนี้เราตีเราด่า
วันนี้เราตีเราด่า
นึกคิดริษยาใครบ้าง
นึกคิดริษยาใครบ้าง
พรุ่งนี้งดตีด่าวาง
พรุ่งนี้งดตีด่าวาง
ใจทางเมตตาการุณ
ใจทางเมตตาการุณ
ยังโกรธโทษกรุ่นฉุนอยู่
ยังโกรธโทษกรุ่นฉุนอยู่
อย่าปรูพูดพร่ำทำวุ่น
อย่าปรูพูดพร่ำทำวุ่น
ใจสงบปากมือถือคุณ
ใจสงบปากมือถือบุญ
เมตตาการุณบุญงาม
เมตตาการุณบุญงาม
ก่อนที่จะทดสอบโยมทดสอบพระกันเณรบ้าง <laughs> นั่งยิ้มเป็นแถวเลย สงสัยจะหนักกว่าโยม <laughs> ญาติโยมทั้งหลาย โยมดู ข่าว ตามหน้าหนังสือพิมพ์ และข่าวทางโทรทัศน์ จะเห็นข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้ต้อง ยิงกันตาย ข่าวนั้นก็คือ การขับรถ ที่ เปิดไฟสูงส่องหน้าซึ่งกันและกัน แล้วก็แซง ปาดกันไปปาดกันมา แล้วก็ยิงกันตาย ที่ ใกล้ๆเขาใหญ่อำเภอปากช่องนครราชสีมา คนตายเป็นลูกสส อุทัยธานี ถ้าฟังเทศเหมือนญาติโยมนี้มันคงไม่ยิงกันตาย มันคงไม่เป็นอะไร เขาอยากไปให้เขาแซงไปก่อน หลบให้เขาเสียอยากไปไป ทีนี้บางคนพอแซงเเสียศักดิ์ศรี มีศักดิ์ศรีเข้ามาเกี่ยวต้องเอาคืน แซงปาดหน้าเอาคืน พอแซงไปแซงกันมา ใครอยู่ข้างหลังก็ส่องไฟสูงใส่ ก็สร้างความไม่พอใจ อรติ แล้วก็เกิด โกธะ เกิดปฏิฆะ จนกระทั่ง ต่างคนต่างยิง แล้วก็ บาดเจ็บล้มตาย นี่เพียงเพราะขาดอะไร ขาดเมตตาธรรมต่อกันและกัน ถ้ารู้จักระงับดับโทสะ เออเขาอยากไปเขารีบปล่อยเขาไป มันก็ไม่เป็นอะไร แต่เพราะ ยอมไม่เป็น ก็เลยเย็นไม่ได้ ความตาย จึงมาเยือน เนี่ยท่านทั้งหลาย เราทุกท่านแผ่เมตตาเพื่อประหารโทสะ พออะไรที่มากระทบไม่ชอบใจ เราต้องรีบแผ่เมตตาทันที สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด พอคิดได้อย่างนี้ ไอ้ความคิดที่จะเข้าไป ตัดพ้อต่อว่า ลงไม้ลงมือตบตีประหัตประหารกันจะมีไหมไม่มี เพราะเมตตานี่แหละคือ เบรก หรือห้ามล้อ ทำให้ไม่มีทางกระทบกัน เอาเอาย่อๆเราสวดมนต์ไหว้พระเพื่อกำจัดกิเลส กิเลสที่มันมาทุกทาง ทางอินทรีย์ทั้งหลายทั้งปวงตาหูจมูกลิ้นกายใจ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นการปิดช่องทางที่กิเลสทั้งหลายจะมา ใจของเราอยู่กับบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ มันก็สงบ และนึกถึงแต่เรื่องดีๆนึกถึงแต่เรื่องดีๆเวลาสวดมนต์เรื่องไม่ดีเขาไม่นึก ใจมันก็สบาย กิเลสมันก็ระงับ เราฟังเทศน์ฟังธรรมก็เพื่อเสริมธรรมเสริมปัญญา ท่านทั้งหลาย มีดไม่ใช้ มันก็ทื่อมันก็ไม่คม มันก็ขึ้นสนิม ต้องลับ มันจึงจะคม ปัญญาของคนเราก็เช่นเดียวกัน ต้องขยันฟังขยันขบคิดพินิจพิจารณา จึงจะทำให้เราเป็นคน เฉลียวและฉลาด เฉลียว เป็นเรื่องของสติ ฉลาดเป็นเรื่องของปัญญา และ เมื่อเฉลียวกับฉลาดบวกกันมากๆจะทำให้เกิดฉลับ คือไหวพริบปฏิภาณ ในการแก้ปัญหา จึงถือได้ว่าวันนี้ บุญยิ่งใหญ่ เกิดแก่ท่านทั้งหลายที่ศาลาการประเรียน WATSUANDOK พระอารามหลวง บุญยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย บุญอะไรเกิดขึ้น บุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ บุญกราบบุญไหว้ เข้าทางฝ่ามือ เห็นไหม เป็นบุญบริบูรณ์ บุญครบวงจร บุญฟังเข้าทางหู การฟังเทศมีเจตจำนงให้เราท่านเลิกหลงกิเลสตัณหา ยกจิตตั้งสู่สังขาราพิจารณาเสียในกายของตน ตัดความรัก รักตัวนี้คือราคะ แล้วหักโทสะมุ่งดับโมหะกันเสียด้วยเหตุผล ให้รู้เท่าทันในสังขารตนเลิกดิ้นเลิกรนเสียในกามคุณ ให้ใช้ปัญญาค้นคว้าความจริง อันเป็นสิ่งไม่เสื่อมสูญ บำเพ็ญศีลทานกันเอาไว้เป็นทุนละบาปสร้างบุญกันให้ชื่นบาน ท่านอย่ามัวหลงพะวงแต่โลกสุขแล้วกลับโศกมันไม่เป็นแก่นสาร ดิบุญฟังก็ทั้งหู สุดโสสังและปเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา บุญดูเข้าทางตา วันนี้ ท่านทั้งหลายเข้าวัด ถ้าเห็นอะไรด้วยตานอก เขาเรียกว่าพบเห็น หากว่า พินิจพิจารณา จนกระทั่งเห็นด้วยความคิด เขาเรียกว่าคิดเห็น พบเห็นและคิดเห็น จากนั้นไปสู่ ปัญญา รู้เห็น รู้เห็น รู้จักรู้จริงรู้แจ้ง อย่างน้อยๆท่านทั้งหลาย ในมงคลสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้ข้อหนึ่ง สมนานัญจะทัสนังเอตัมมังครมุตตมัง การได้พบพระ เป็นอุดมมงคล ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธ พระธรรม จนกระทั่งถึงพระสงฆ์เป็นมงคลทางนั้น บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ ญาติโยมนั่งหลับตาภาวนาแล้วแต่ว่าจะภาวนาเรื่องอะไร คำว่าภาวนานั้นแปลว่าทำให้เจริญ หมายถึง กุศลกรรมหรือกุศลธรรมมันเจริญงอกงามขึ้นในจิตใจของเรา เช่น ทุกท่านภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ บางท่านอาจจะไม่ภาวนาว่าพุทโธพุทโธพุทโธ อาจจะพองหนอ ยุบหนอ บางท่านอาจจะสัมมาอรหัง บางท่าน ภาวนาอนิจจังทุกขังอนัตตา บางท่าน ก็ภาวนาบทอื่นๆแม้แต่ภาวนาว่า อุปาทะทิติภังคะ อุปาทะทิติภังคะ พระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องอะไรบันไดชีวิต สรรพสิ่งล้วนอนิจจัง เกิดขึ้นในเบื้องต้น ดำรงอยู่ในท่ามกลาง แตกสลายไปในที่สุด ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน ญาติโยมเวลาไปงานศพ เวลาขึ้นเผาศพวางดอกไม้จันทร์ เขามีคาถาให้เราภาวนา อวัตสังมยามริตพัง อวัตสังมยามริตพัง แล้ววางดอกไม้จันทร์ แปลว่าอะไร แม้เราก็จะต้องตายเช่นเดียวกัน อันนี้ภาวนาเพื่ออะไรเพื่อให้รู้เท่ารู้ทัน รู้จักรู้จริงรู้แจ้ง ว่าไม่ใช่ตายเฉพาะคนที่เราไปเผาหรอกวันนี้เราไปเผาไอ้วันหน้าคนอื่นก็จะมาเผาเราเช่นเดียวกัน ให้รู้จักความเป็นไปของชีวิต ว่าชีวิตทุกรูปทุกนาม เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้แน่นอน ชีวิต สั้นหรือยาวใครเล่ารู้ โรคาพาธอาจโจมจู่ใครรู้ได้ อีกเวลาที่จิตปริจจากกายที่นอนตายมิหมายรู้ทุกผู้แล ไม่มีใครรู้ แม้แต่เห็นหน้ากันอยู่รัดๆอ้าวแป๊บเดียว ตัดชีวาไปซะแล้ว เช้ายังเห็นหน้า พอสายมาสิ้นชีวิต ตอนบ่ายยังใกล้ชิดเย็นลงนิดมรณา หัวค่ำยังเห็นอยู่พอเช้าตรู่สิ้นชีวา เมื่อครู่ยังดูหน้า พอลับตาตายเสียแล้ว นี่แหละท่านทั้งหลาย การภาวนาทุกอย่าง เพื่อ ให้ใจของเราสงบระงับและรู้จักรู้จริง ในทุกๆสรรพสิ่ง บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจบุญกราบบุญไหว้ บุญถวายเข้าทางฝ่ามือ นี่ ท่านทั้งหลายทำกันอยู่เป็นประจำ เพราะนั้น บุญที่เราต้องทำกุศลกรรมที่เราจะต้องรีบสร้าง อย่าประมาทอย่าผัดวันประกันพรุ่ง อายุสังขารประมาณมีน้อย ไม่ทันถึงร้อยก็ต้องเป็นผี ไม่ถึงร้อย แม้จะมีเกินไปบ้างก็นิดหน่อยแต่ไม่ถือเป็นประมาณ ท่านเจ้าคุณศรีครับ ขอโทษนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่ อ๋อสี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปด